อ่าโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในรายการ อ้น บี เค นะฮะกับเกมสารไทยสองนะครับในตอนที่สี่แล้วนะฮะผมก็ <laughs> อีกไม่นานก็จบแล้วนะฮะคือสารไทยจะมีแค่ห้าตอนนะผมบอกไว้ก่อน <laughs> เพราะผมคาดไว้คือตอนนี้ผมว่าผมจะจีบอีวี่ลูกเดียวเลยนะฮะแล้วพอจีบเสร็จปุ๊บ part ต่อไปเราก็จะทำการ <laughs> ไปเคลียร์เกมให้จบนะฮะซึ่งแน่นอนผมก็จะไปฟาร์มให้ผมเลเวลห้าสิบเอ็ดพร้อมกับเงินที่พรั่งพร้อมแล้วก็ เอ ดับเบิลยู พี ที่รุนแรงนะฮะคือ part นี้ผมจะต้องซื้อปืนทุกปืนให้ได้แล้วก็ต้องซื้ออะไรอะพวกของจำเป็นนะฮะซึ่งก่อนอื่นผมขอเตรียมไข่กับแป้งก่อนเพราะเราได้ใช้นะฮะนี่ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะเพราะว่ามันจะมีภารกิจหนึ่งของเอ่ออีวี่นะครับคือเขาจะให้เราทำแบบทำขนมนะฮะเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้กูกดขายไข่กูขายทำไมโอ้ย Jesus ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อใหม่ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปซื้อยาเขียวก่อนดีกว่านะฮะซึ่งยาเขียวมันจะขายกับนายพรานนะฮะซึ่งนายพรานมันก็จะอยู่ในป่าเลยซึ่งแน่นอนปะ <laughs> เราไปกันเลยดีกว่านะฮะ แม่ อืม skill ยังปลดไม่หมดเว้ยคือถ้าจะปลดหมดทุกช่องมันต้องเลเวลห้าสิบแล้วแบบเปอร์เซ็นต์มันต้องขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันถึงจะปลดให้เราหมดหรือเอาง่ายๆแบบคุณเวลห้าสิบเอ็ดมันก็ปลดล็อกทุก skill แล้วนะฮะคือหก skill ด้านล่างอ่ะ ซึ่งแน่นอนนะฮะบาง skill มันก็ใช้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเกมมัน bug นะฮะนี่ผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> คือแบบมันจะ bug หลายอย่างมากเลยเกมนี้ bug ทั้งแบบเปิดของในกระเป๋าเปิดนานๆแล้วเกมหลุดแบบนี้ก็มีนะฮะคือแบบมันจะจอดำนะฮะ นี่ยาเขียวได้วะซื้อเลย แค่นี้แหละฮะไปกลับไปหาอีวีคือ part นี้ผมจะจีบอีวีให้ติดเลยนะฮะเราจะตัดแบบอีวีไว้เป็น part เดียวเลยแล้วก็แบบหลังต่อจาก part ที่แล้วไว้แล้วกันประมาณแบบว่าผมพูดเอาไว้นะฮะว่าเออเดี๋ยว part เนี้ยผมจะสอนวิธีการซื้อแบบหาไอ้ใบคำสอนนะฮะเผื่อคนอยากจะบวชนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าทำยังไงถึงจะแบบให้อีวีขายใบคำสอนให้เรานะฮะซึ่งมันก็ง่ายๆนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อ part ที่แล้วถ้าแบบทุกคนฟังดีๆนะถ้าผมอธิบายเข้าใจอะนะ <laughs> เพราะบางทีผมก็อาจอาจจะแบบ อ่าเบอร์ๆหน่อยนะฮะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่านอนดึกแล้วรู้สึกเบลอก็เพลียมากแต่ด้วยความที่ผมอยากเล่นเกมนี้นะ เจ้าสามารถทำความดีเพื่อเพิ่มคะแนนความดีได้นะ ว้าว ด้วยการทำงานเคสพิเศษจากชาวบ้านในหมู่บ้าน หรือการทำบุญกับพระ ก็ช่วยเพิ่มคะแนนความดีให้เจ้าได้ เมื่อกี้ผมคิดเองหรือเปล่าว่าเขาเขียนว่าชวนเพิ่มเหรอ <laughs> มากางเต็นท์นอนหน้าบ้านสาวนะฮะแหมใครมันทำ <laughs> นี่ผมเนี่ยทำ <laughs> มาวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะทำบุญสักนิดนึง นี่เรามีเงินห้าล้านนะคือแบบ easy win อะไรเนี่ยเพื่อนผมทักมาโอ้ sorry นะฮะแหมเสียงมันดัง อ๋อโอเคไม่สำคัญเท่าไหร่นะฮะ เพื่ <laughs> อนทักมาบอกเฉยๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวดอกกุหลาบผมก็สอนหาไปแล้วนะฮะเมื่อประมาณ part ที่สองนะครับไปดูกันได้ตอนเกือบจะจบอะเกือบจบ part นะฮะ ซึ่งวิธีการที่เราจะแบบซื้อของกับอีวีแบบให้มันขายของที่เราต้องการนะครับคือเราจะต้องแบบเนี่ยกดคุยกับคนอื่นไปเรื่อยแล้วก็มากดคุยกับอีวีนะฮะคือถ้าคุณสังเกตดีๆเห็นไหมฮะคือของขายมันจะเปลี่ยนไปทุกรอบนะฮะนี่รอบนี้เป็นขวานรอบนี้เป็นไข่ไก่เอ้าชิบหายละ <laughs> มัวแต่พูดลืมซื้อบ้าจริง แม่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวค่อยไปซื้อกับเอ่อคุณป้าสมศรีเออคุณยายสมศรีนะฮะ เฮ้ยมีดซื้อก่อน หมวกคาวบอย มาจริงๆก็ไปซื้อกับคาวบอยก็ได้นะฮะแต่มาซื้อกับอีวีก็ได้ กำไรทองอ่ะโอ้มีแล้วนี่นะฮะผมจะต้องซื้อ เอ ดับเบิลยู พี กับปืน เอ็ม บี สาม ให้ได้นะฮะ ผมถึงจะแบบกดแบบ ยังไงอะกดยอมนะฮะ <laughs> กดแบบทำ quest ต่อนะฮะ เนี่ยคือเอาง่ายๆคุณกดสุ่มแบบเนี้ยสุ่มจนกว่ามันจะยอมขายคำสอนนะอันนี้เผื่อผมบอกสำหรับคนที่จะอยากจะเล่นแบบเล่นเป็นพระนะฮะแต่พระมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำมากอะนะโอเคเดี๋ยวผมจะกดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ เอ ดับเบิลยู พี นะฮะเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอะไรที่นานแน่นอนเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทำการตัดนะฮะเอ้ย Desert Eagle สวยงาม <laughs> ผมจะซื้อทุกๆปืนให้ครบนะฮะคือถ้าคุณมี เอ ดับเบิลยู พี เนี่ยผมบอกเลยนะว่าบอสเกมเนี้ย <coughs> มันก็แค่ขี้ไปเว็บ <laughs> คือมันจะกลายเป็นอะไรที่ easy มากเมื่อคุณมี เอ ดับเบิลยู พี กับการอัปเกรดนะนี่นี่นี่คำสอนมาแล้วนี่นะฮะคือคุณต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเออแล้วคำสอนมันก็จะขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะฮะคือกดคุยกับคนอื่นไปทั่วแล้วก็แบบมากดคุยกับชิวี่อีกรอบหนึ่งอีวี่ไม่ใช่ชิวี่โอ้ยเรียกผิดตลอดเลยเอาไปว่า <laughs> ผมติดปากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการตัดนะฮะซื้อจนแบบ <laughs> ของเต็มไว้นะครับทุกท่านตอนนี้เดี๋ยวต้องกลับบ้านเอาของไปใส่กล่องก่อนนะฮะ แม่ <laughs> มันไม่ยอมขาย เอ ดับเบิลยู พี สักทีอ่ะ แย่แย่แย่ <laughs> อยากได้ เอ ดับเบิลยู พี นะฮะมันไม่ยอมขาย อ่าเจ้ามาพอดีเลยป้าวานอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะช่วยเอากับข้าวที่เราเนี่ยไปถวายให้กับหลวงพ่อที่วัดหน่อยสิรีบๆไปนะ ครูสมศรีนะฮะไม่อยากจะโมอาผม spoil ไว้กันว่าแกเป็นปอบนะฮะเอ้ยไม่ใช่ปอบสิเขาเรียกกระสือนะฮะที่แบบมันมีแต่หัวอืมมันอยู่ในป่านะครับ แหมเราสามารถไปดูกันได้นะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะฮะ อ่าเดี๋ยว ผมว่าผมกลัวทุกคนแบบจะไม่เข้าใจว่าผมหาของจากไหนกันบ้างแต่ผมว่าผมอธิบายไปหมดแล้วนะ <laughs> วิธีการจะจีบอีวี่เนี่ยคือแบบ ยังไงอะชิ้นแรกคือมันต้องหาแซนด์วิชนะฮะคือเป็นข้อแรกที่ผมจำได้ดีไว้ว่าแซนด์วิชก็สามารถซื้อได้กับพ่อค้าชิวนะฮะอันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจีบเลยแล้วกันแต่ก่อนอื่นผมขอ <laughs> ขอให้มันขาย เอ ดับเบิลยู พี ให้ผมก่อนนะฮะ คือเป็นปืนที่ผมต้องการแบบต้องการแบบเร่งด่วนแบบยุ่งโยสเลยนะฮะ เอ ดับเบิลยู พี Rifle เนี่ย มานะฮะ คือเกมนี้ไม่มี Barrett นะ มีแต่ เอ ดับเบิลยู พี แหมถ้ามี Barrett ทีนี่คือแบบ โอ้โห ผมว่าสุดยอด แต่ว่าเกมนี้มีรถถังนะฮะ เป็นรถถังของโจรป่า <laughs> แหมซึ่งเดี๋ยว part หน้าผมจะพาไปนะฮะ ดาบยักษ์ มา เอ ดับเบิลยู พี ต้องมาแล้วพี่ เฮ้ย จะไม่มาจริงอ่ะเอ้ย เอ็ม พี สาม สวย ได้อยู่ มาเป็นชื่อนามสกุลไฟล์เป็นเพลงไปนะฮะ <laughs> มาทำบุญเหรอ แล้ววันนี้ป้าสมศรีไม่มาเหรอ ดีแล้ว ทำบุญเยอะๆนะ นักมวยนะฮะ มาทำบุญไปนะครับ ป้าเขาฝากมา อ้าว อ๋อ มันทำบุญให้ auto เลย อ๋อ get ละ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผม <laughs> ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะฮะ อยากได้ เอ ดับเบิลยู ไหล แต่มันไม่ drop สักทีนะฮะ เศร้า มา เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะได้ เอ ดับเบิลยู นะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขออนุญาตทำการตัดครับ มาแล้วฮะทุกท่าน เอ ดับเบิลยู พี Rifle นี่ กระสุนจุดสามสามแปด มม ในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นมา มาลองดูกัน มานะฮะ ทุกท่านอยากรู้ไหมว่าทำไมผมอยากได้มันมาก ลองดูนะฮะ ลองดูประสิทธิภาพของมันนะครับ เมื่อใช้คู่กับ skill ของนายพรานนะฮะ ไอ้เพิ่มความเร็ว เอ้ย บ้าจริงกดผิดนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอ skill มัน cooldown เปลี่ยนใหม่แป๊บนึงนะฮะ คือผมไม่อยากจะให้ดูอานุภาพการทำลายล้าง นี่ นี่ คือแบบ อืม คือมึงยิงทะลุ map ไปแล้วอ่ะ <laughs> เอ ดับเบิลยู พี Rifle นี่ เป็นปืนที่ดี มานะฮะ เรามาเริ่มทำ mission กันเลยดีกว่า เอ้ย กดผิด ขออภัยฮะ ทำ quest เจ้าคือ Aon APK สิบสาม ใช่ไหม ใช่ เธอรู้จักกับฉันด้วยเหรอ เอ๊ะ ถ้างั้นเธอคงจะรู้สินะว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นอะไรฉันยังจำตัวเองไม่ได้เลย อือหือ เจริญว่ะกู <laughs> ขอบใจนะสำหรับแซนด์วิช ฉันชอบกินแซนด์วิชที่สุดเลย แหม ขอบคุณสำหรับแซนด์วิชนะ เธอดูเป็นคนดีนะ อย่างน้อยเธอก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่ได้อยู่คนเดียวในหมู่บ้านแห่งนี้ ว้าว ถามถึงพ่อกับแม่ของฉันเหรอ ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันพลัดพรากจากพวกท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่าพวกท่านเป็นนักเดินทางที่เก่งและฉลาด หลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ในเคสนี้เราต้องให้หินแดงกับเธอนะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้จากผู้ใหญ่บ้านไม่ก็เข้าเมืองนะฮะ แต่เข้าเมืองง่ายสุด เธอให้ฉันเหรอ ว้าว ฉันไม่เคยเห็นของแปลกอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ขอบคุณนะ มันสวยงามมาก เรียบร้อย เธอทำงานอะไรอยู่หรอ ฉันเคยฝันอยากจะเป็นชาวนาแล้วก็มีไร่เป็นของตัวเอง และก็อยากจะมีฟาร์มเล็กๆน่ารักน่ารัก แล้วก็ทุกๆเช้าจะตื่นขึ้นมาชมดอกไม้ที่ปลูกเอาไว้น่ะ หากฉันมีที่สักผืนเล็กๆสักแปลงแล้วก็ปลูกดอกไม้สวยๆ มันคงจะดีสินะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดให้ไปหาดอกไม้นะฮะ ว้าว ดอกกุหลาบนี้เธอปลูกเองเหรอ สวยจังเลย ฉันอยากจะลองปลูกเองบ้างจัง ขอบคุณมากๆนะ เธอช่างรู้ใจฉันจริงๆเลย <laughs> ไม่ได้ปลูกเองไปหาอยู่ใน ตอนนี้ฉันกำลังสับสนในหัว อาการเริ่มกำเริบขึ้นอีกแล้ว ฉันกำลังปวดหัวมากๆเลย อันนี้ให้หายาเขียวแน่นอน ฉันขอโทษนะ คือฉันไม่ค่อยสบายอ่ะ บางครั้งฉันก็รู้สึกปวดหัวมากๆเลยอ่ะ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงความทรงจำที่ขาดหายไป โอ้โห สารไทย จังหวะนี้ได้มาเข้าไปสวนต่อ <laughs> อันนี้ก็ไปซื้อได้กับนายพรานนะครับ ยาเขียว มา ยานี่ช่วยฉันได้มากเลย ตอนนี้ฉันก็ยังชั่วขึ้นมาแล้ว ขอบคุณเธอมากๆนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย โอ้โห <laughs> จี๊ด เปย์เป็นแสนได้เป็นแค่เพื่อนนะครับ ดูไว้ดูไว้ <laughs> แม่จ่ายไปเยอะได้เป็นแค่เพื่อน เยี่ยม รู้อะไรไหม ตั้งแต่ที่ฉันรู้จักเธอเนี่ย มาทำให้ฉันลืมเรื่องราวที่น่าเศร้าในอดีตไปได้บ้างเลยนะ ว้าว ขนาดนั้นเชียว ฉันอาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจว่าอดีตของฉันเป็นใคร แต่ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย โอเค อันนี้บทพูดเฉยๆนะฮะ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของลุงหมอผี ฉันมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมงานในบ้านข้างๆน่ะ ฉันเลยแอบเอาขนมปังมาฝากเธอแหละอี ขนมปังของชาวยิปซีอร่อยไม่แพ้ที่ไหนเลยนะ นี่ขนมปังนะฮะ ขนมปังที่ฉันให้ไปคราวก่อนรสชาติอร่อยใช่ไหมวะ ตอนนี้ฉันกำลังฝึกทำขนมปังอยู่กับเพื่อนบ้าน เขาสอนให้ฉันทำนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้เตรียมเครื่องปรุงอะไรเลย ฉันกำลังมองหาไข่ไก่กับแป้งอยู่อะ รู้สึกว่ามันจะหมดนะ อ้าแย่จัง สงสัยว่าฉันคงจะไม่ได้ทำแล้วอะ อืม ไม่มีหรอก ไม่เป็นไรหรอกจ้า เอาไว้ค่อยหัดทำวันหลังก็ได้ อ้าว ลืม <laughs> ลืมไข่ไก่ เนี่ยเห็นไหม ลืมจนได้ ลืมซื้อไข่ไก่นะฮะ คือแป้งกับไข่ไก่เนี่ย คือเราสามารถซื้อได้ที่ตลาดนะครับ ส่วนไข่ไก่เราสามารถซื้อได้กับครูสมศรีนะฮะ ส่วนแป้งซื้อได้กับสาวน้อยนะฮะ แม่ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปซื้อก่อน <laughs> แม่สู้ตายเพื่อตืดนะครับผม แม่ โอเค เอ้า ผมไข่ไข่ไก่ไปจริงๆว่ะ ไม่ได้ save เอาไว้เลย นึกว่า save แบบซื้อไว้สำรองอยู่ โอ้ตายแล้ว มาซื้อไปนะฮะ แป้งเราก็ครบละ ไป ไปด่วนด้วย <laughs> แม่ เนี่ยนะครับ แป้งเผื่อใครไม่รู้นะครับ ซื้ออยู่ตรงนี้นะ นี่แบบมันได้แวะแล้วผมก็เลยจะซื้อให้ดูเลยแล้วกัน ไป ขนส่งไปวัดด่วนๆ <laughs> ด่วนๆ ตอนนี้ป๋ารีบ นี่ได้แล้วฮะ โอ้ ไม่น่าลำบากเลยจ้า แต่ก็ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันจะทำขนมปังให้เธอลองชิมด้วยนะ อ่า ได้แล้วนะฮะ เป็นยังไงมั่ง ขนมปังที่ฉันทำให้ คงจะอร่อยสู้ของชาวบ้านชาวยิปซีไม่ได้หรอกมั้ง ก็ไม่รู้สินะไม่ได้กินเลยอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตอบเอาใจฉันก็ได้หรอกนะอี แต่ก็ขอบคุณนะ อ้าว เธอมีใจปะสิ โอ้ ฉันไม่เคยเห็นดอกไม้อะไรที่มันสวยงามขนาดนี้เลย นี่คือดอกบลูสตาร์ในตำนานใช่ไหม ขอบคุณจ้า อ๋อ มีจ๊ะด้วยนะฮะ แหมนึกว่าไอ้ตู่ ทุย หวัดดีจ้า เอ๊ะ อะไรนะ พูดชัดๆ พูดให้ดังๆหน่อยสิ อ้าย <laughs> ไปนะฮะ อีชอบฉันหยอ ไม่มีใครเคยพูดอะไรแบบนี้กับฉันเลยอืมงั้นเธอต้องทำแบบทดสอบนี้ก่อนนะเอาง่ายๆมันให้เราไปว่าโครงกระดูก <laughs> โครงกระดูกยี่สิบตัวเพื่อแสดงความกล้านะฮะ อ่าซึ่งง่ายๆนะครับเรามากับ เอส เอ เอส และมี Rifle เอ ดับเบิลยู พี แน่นอนแน่นอนผมบอกได้คำเดียวแน่นอนยับสิฮะ <laughs> ปลาแตกอ่ะกูบอกเลย นี่ ป่าระเบิดนะฮะผมพูดได้คำเดียว <laughs> มากี่ตัวก็มาเหอะแหม่เรา เอ ดับเบิลยู ดักทางไว้ก่อนวะนะฮะ แหม่ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ได้เกิดอ่ะผมบอกเลยผมไม่ให้มันเกิดอ่ะ <laughs> ไม่ให้เกิดพูดจริงๆ แม่เนี่ย พอนะฮะผมว่ามันน่าจะถึงสิบตัวละ น่าจะเกินด้วยซ้ำ แล้วไปดักจุดเกิดมันเลยนะฮะเดินออกมาก็โดน เอ ดับเบิลยู พี สอยอ่ะ <laughs> ไป มาปะ เธอช่างกล้าหาญมากเธอผ่านบททดสอบข้อแรกแล้ว ข้อที่สองนะเป็นข้อที่ยากไปอ้าเปล่าไม่รู้เธอช่างมีความกล้าหาญมากแต่การแต่งงานสิ่งที่สำคัญก็คือความมั่นคงเธอจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองก่อนนี่คือบททดสอบแห่งความมั่นคง ก็ง่ายๆนะฮะนี่คือเราจะต้องไปซื้อ skill ก่อนนะครับซึ่ง skill อันนี้ก็สามารถซื้อได้กับพ่อมดที่อยู่เกาะร้างนะฮะ แหมซึ่งมันก็ต้องใช้แต้มความดีแรกสักประมาณ ห้าหมื่น นะฮะแล้วก็การที่เราจะสร้างบ้านเราต้องถือค้อนด้วยก่อนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าจะทำบ่อน้ำเราก็ต้องซื้อเอ่อซื้อจอบด้วยนะฮะแล้วก็ต้องถือจอบด้วยอ่ะผมซื้อไปเผื่อๆไป สามร้อยอัน ซื้อไปเผื่อไปนะฮะแหมมีเหลือดีกว่ามีขาด <laughs> ทหารของพวกเรานี้มันก็โหดเหลือเกินผมยังไม่ได้ซื้อหมาเลยอ่ะเออน้องหมามันต้องไปซื้อกับขนส่งนะฮะมันต้องใช้แต้มความดีแรก สองพัน นะครับถ้าผมจำไม่ผิด แม่ปะไปกันเถอะ เอส เอ เอส เรามันดุมากนี่นะฮะบริเวณที่เราจะสร้างบ้าน อ้าวเดี๋ยว <laughs> ไม้อัดหมดนะฮะเยี่ยมเอออันนี้เผื่อใครไม่รู้นะฮะไม้อัดเราสามารถไปแลกกับพ่อมดได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเกาะร้างด้วยเลยแล้วกันนะฮะจะได้แบบเดินไปให้ดูด้วยนะฮะว่าแบบเราจะแลกแบบเรียนรู้ทักษะแบบไอการสร้างบ้านเนี้ยจากไหนนะฮะคือขั้นแรกคุณจะต้องเตรียมแบบเตรียมไอ้ดาวด้านบนอ่ะไว้สักห้าหมื่นนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะห้าหมื่นหรือไม่ก็เตรียมไปเยอะกว่านี้ก็ได้นะฮะสวยวะ <laughs> ทันไหมวะโอเคทันอยู่มันปิดประมาณ สองสาม ทุ่มนะไอ้นี่เนี่ยเราต้องมาเกาะร้างตรงนี้นะฮะแล้วก็มาหนีเรียนทักษะตรงนี้นะครับมันจะเป็นทักษะช่างนะครับเนี่ยมันจะห้าหมื่นตรงนี้นะฮะ ก็แลกกันได้ส่วนต่อไปผมจะแลกไม้อัดก็มาแลกตรงนี้นะเป็นไม้แผ่น อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการใช้สูตรกดอันนี้แล้วกัน โอ้โห คือถ้าสมมุติอันนี้ข้อเสียนะสำหรับการแบบเราเล่น เอส เอ เอส นะ คือถ้าสมมุติหน้าจอมันสั่นอะเราจะใช้เทคนิคอันนี้ไม่ได้นะฮะเนี่ย คือไอ้กดเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะฮะ คือถ้าแบบหน้าจอมันสั่นมันจะหลุดทันทีนะฮะ ก็บอกเอาไว้นะฮะ เผื่อใครที่แบบจ้าง เอส เอ เอส อยู่ก็ไปปล่อยให้มันตายก่อนนะฮะ แล้วค่อยมากดถ้าแบบจะทำอะนะ แหมถ้าไม่มีก็ต้องมากดเล่นแบบมือเปล่าแบบผมนะฮะ โอ้โห ยับฮะ ผมบอกเลยด้านล่างตีกันยับ <laughs> เดี๋ยวผมจะแลกไปสักหนึ่งร้อยอันนะฮะ เอาไปสร้างบ้าน เดี๋ยวมันอีกแค่แบบหนึ่ง หนึ่งภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะฮะ พอเสร็จภารกิจนี้เราก็จะมีอีกหนึ่งภารกิจเราก็จะได้อีวี่มาเป็นคู่ครองแล้วนะฮะ มันชื่ออีวี่หรืออะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ แหม เอส เอส ของเรานี่มันโหดจริงๆ มา เดี๋ยวจะสร้างบ้านต่อไปนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่สร้างร้านค้า สร้าง โอเค เดี๋ยวผมจะทำบ่อน้ำด้วย ขั้นแรกก็ต้องถือจอบก่อนนะฮะ แล้วก็ต้องเตรียมของตามนี้เลย ซึ่งแน่นอนเราก็ครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ่อน้ำก่อนนะฮะ คือบ่อน้ำการที่จะทำให้มันแบบเต็มอ่ะ เต็มร้อยแบบให้มันสร้างได้คือเราต้องมาทุบด้วยนะฮะ แล้วทุบนี่คือต้องทุบให้เต็มร้อยด้วยนะ นี่ส่วนบ้านกับไอ้พวกร้านค้าแบบนี้เราต้องใช้ค้อนนะฮะ เนี่ย เกมนี้นี่แบบบอกไว้นะว่าพัฒนาไปไกลกว่าภาคหนึ่งมากเลยนะฮะ แหมภาคหนึ่งไม่มีการสร้างบ้านในแบบนี้นะเนี่ย แบบเล่นแบบฟาร์มเฉยๆอ่ะ ส่วนภาคในมือถือผมยังไม่มีโอกาสได้ไปลองเล่นนะฮะ คือแบบซื้อไว้เฉยๆแต่ยังแบบไม่ได้เข้าไปลองแบบเล่นสักทีนะฮะ คือเห็นว่ามันชื่อสารไทยผมก็ไปซื้อเก็บเอาไว้ใน Play Store เฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมติคลิปสารไทยยอดวิวดีเดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นในมือถือให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ แต่ <laughs> มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้หรอกมั้ง <laughs> เพราะว่าอันเก่าผมอัพไปก็ไม่ค่อยมีคนดูนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงผมก็กลับไปดูคลิปตัวเองอยู่แล้วนะฮะ <laughs> คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปที่ผมทำลงไปในช่องเนี่ย ส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมกลับไปดูคลิปตัวเองนะฮะ <laughs> ประมาณแบบว่าทำไว้ดูเองนะครับ นี่ยิ้มเลย แต่งไทยว่ายิ้มเลยนะฮะ แหม มีบ้านเป็นของตัวเองอะ สวยงาม อ่า นอนบ้านตัวเองสักหนึ่งคืน อัปเกรดเกาะด้วย เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดแบบหาเงินให้ได้เยอะกว่านี้ไป แล้วค่อยแบบมาอัปเกรดอาวุธด้วยนะฮะ ผมจะอัพ เอ ดับเบิลยู พี ให้มัน damage แบบเกินหมื่นไปเลย เดี๋ยวผมจะไปปล่อยฟาร์มให้แบบตัวเองเลเวลห้าสิบเอ็ดด้วยนะฮะ โอ้โห โหดจัด ทหารเรามันโหดจริงๆ มา ทำ quest ต่อนะฮะ เธอมีบ้านที่สร้างได้ด้วยตัวเอง ว้าว มันทำให้ฉันปลื้มใจมากในความตั้งใจของเธอนะจ๊ะ แต่ยังไม่จบบททดสอบนะ อีอี <laughs> ไปข้อสุดท้ายนะฮะ มา บททดสอบสุดท้ายจ้า หากเธออยากให้ฉันไปอยู่กับเธอตลอดไปอ่ะ ก็ ก็มาพาฉันไปสิ สิ่งที่ต้องทำมีเงินหนึ่งแสนบาทกับกำไลทองหนึ่งวงนะฮะ ป่ะพร้อม เธอทำให้ชีวิตของฉันกลับมาสดใสอีกครั้ง ฉันไม่สนว่าอดีตของฉันจะเป็นใคร ความทรงจำของฉันที่หายไปฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว ขอแต่เพียงนี้ตลอดไป ฉันจำเธอได้ก็พอแล้ว ฉันจะรักเธอแล้วก็อยู่กับเธอตลอดไป อ่า ประมาณนี้นะครับผม เราก็ได้มาแล้ว ซึ่งกระไบทองเราสามารถซื้อได้กับผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้นะฮะ <laughs> เรียบร้อยเสียกำไรไปแล้วนะฮะเกาะนี้อีวี่นี่ก็จะมาเป็นพวกเรานะฮะแล้วเราก็จะปลดล็อกกุญแจปริศนาดอกสุดท้ายนะครับก็คือมันอยู่กับอีวี่โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นต่อแต่ว่าขอตัดไว้ก่อนนะฮะ